วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อน มาดูเขาไถนาให้แล้วเราก็ <laughs> หาน้องหมามาอาบน้ำ ลงไปทั้งตัวสิลูกเออไปอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเออกล้วยลงแม่ น่ะลอยน้ำ ดำๆนั้นแม่มันนะคะ แม่เฉาก๊วยจับไม่ได้เป็นหมาจรจัด แล้วมาคลอดลูกทิ้งไว้หลังบ้านอะ ตรงพุ่มไม้หลังบ้านแล้วเราก็สงสารหน้าฝนพอดีเลยอะ เราก็ช่วยหาคนเอาไปเลี้ยงสามตัวคลอดทั้งหมดห้าตัว ให้คน มาช่วยเอาไปเลี้ยงสามตัวเราก็เก็บไว้สองตัวคือเฉาก๊วยกับชายเย็น ก็เลี้ยงมา มันเป็นหมาบ้านๆหมาพันธุ์ไทยอะค่ะ มันก็สวยได้เท่านี้แหละ <laughs> บรรยากาศร้อนมากเลยนะคะ ฝนตกเมื่อวาน วันนี้ร้อนแล้ว ตับแลบเลย กางร่มมานะคะ ไถนาเสร็จแล้ว เรียบร้อย